หมอปลางานเข้าวัดดังพิษณุโลกขึ้นป้ายต่อต้านหมอปลาห้ามเข้าวัด ระดมทุกวัดขึ้นป้ายต้านตาม เรียกได้ว่าที่ผ่านมาเห็นข่าวกันอยู่บ่อยครั้ง กรณีหมอปลามือปราบสัมภเวสี ที่ออกมาปราบพระสงฆ์ที่ทำผิดศีลธรรมมั่วสีกา ด้วยการบุกไปถึงวัด จับได้แบบคาหนังคาเขามาแล้วก็มี และยิ่งช่วงนี้ข่าวพระมีสัมพันธ์กับสีกากำลังโด่งดัง อย่างกรณีอดีตพระกาโตะ ยิ่งทำให้มีสาวออกมาแฉว่ามีสัมพันธ์กับพระตามมา โดยมีสื่อช่องหนึ่งได้ออกมานำเสนอข่าว พบว่าหญิงสาวรายนี้ออกมาแฉว่าพระข่มขืนเธอ กระทั่งกลายมาเป็นประเด็นดราม่าต่อ เมื่อวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลก ได้ขึ้นป้ายไล่หมอปลาต่อต้านไม่ให้เข้าวัด ด้วยข้อความในป้ายระบุว่า ร่วมปลุกกระแสห้ามหมอปลาเข้าสร้างความวุ่นวายในเขตวัด ทำตัวอยู่เหนือกฎหมาย ใช้อำนาจอะไร อ้างว่ามีคนร้องเรียนก็บุกเข้าวัดได้ทุกซอกทุกมุม โดยไม่ต้องมีหมายค้น ถ้าแน่จริงมีคนแจ้งว่า บ้านนี้ค้ายา บ้านนั้นค้าของเถื่อน บ้านนี้ให้หลบซ่อนมือปืน กล้าเข้าค้นเหมือนเข้าค้นวัดไหม วัดเป็นนิติบุคคล เจ้าอาวาสเป็นเจ้าพนักงาน ทุกวัดควรขึ้นป้ายต่อต้านหมอปลา ฝ่าฝืนเข้าไปทำแบบที่เคยทำในวัดไหน ให้ฟ้องศาลทุกวัด ผิดถูกไปว่ากันที่ศาล ไม่เช่นนั้นหมอปลาจะย่ำยีพระตลอดไป กล้าไปทุกวัดก็ต้องกล้าไปขึ้นศาลทุกคดีนะหมอปลา ขณะที่เพจของหมอปลาได้โพสต์ภาพป้ายดังกล่าวพร้อมข้อความว่า ป้ารัตนาบอกว่าเดี๋ยวไปหานะพระขุนเจ้า ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ